<laughs> อ๋อแม่พา ใช่วานาบีไหมเนี่ยหรือว่าจิงโจ้เลย อ่า Prairie Dog มาแล้วเต็มเลย ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าร้านแม่พานะครับ Prairie Dog เข้าแล้วนะสำหรับคอมเมนต์ที่สอบถามมานะครับ Prairie Dog เข้าแล้วเดี๋ยวราคาผมสอบถามให้ เยอะเลยแหละ Prairie Dog
ของคนจีนเขาเอาหมดแล้วไง
อ๋ออันนี้จีนเหมาหมดแล้ว
นี่รอรอบหน้าใช่
อ๋อ
ให้วางวางไว้จนกว่าจะส่งก็ขายไว้เขาด้วยขายด้วยส่งไปด้วย
อ๋อ
รอหมดไปแล้วใช่
เขาฝากไว้จนกว่าจะส่งอืม อันนี้ปีนี้ราคาเท่าไหร่แม่พา
เท่าเดิมประมาณหกหมื่นเอ้ยหกพันห้า
หกพันห้าอ๋อ ปีนี้หกพันห้านะครับแต่ว่าชุดเนี้ยเขาฝากไว้เฉยๆรอส่งนะจีนเหมาหมดแล้วนะครับ ราคาหน้าร้าน หกพันห้าร้อย นะฮะย้ำอีกครั้งนะครับ Prairie Dog เข้าแล้วร้านแม่พานะไซส์ลูกกำลังน่ารักเลย ก็ท่านใดสนใจก็ราคาประมาณนี้นะครับเตรียมเผื่อไว้ หกพันห้าร้อย บาทแต่ชุดเนี้ยที่โชว์อ่ะเขาฝากโชว์ไว้เฉยๆเดี๋ยวเขาจะขนส่งไปอีกทีนะครับ หมดแล้วสำหรับล็อตนี้ ส่วนอันนี้แรคคูนยังมีอยู่นะครับแรคคูนลูกแรคคูน อ๋อตัวนี้ก็ยังอยู่นะ ชิปมังสีเผือก อืมสีสวยดีแฮะ สีเขาออกเทาไหมอ่ะเทาเทาฟ้าฟ้าหน่อยๆนะฮะ โอ้ขึ้นมาอยู่ที่สูง เปอร์เซีย ใช่ไหมน่าจะใช่นะ พี่เมย์ไก่ตัวเท่าไหร่ครับผม ตัวละห้าร้อย อ่าสายพันธุ์ บาม่าไหม
ไก่อะไรวะ
มินิโคชิน
เออไม่ได้โปรตีน
มินิโคชินเหรอ ตัวละห้าร้อยบาท อืมอีกัวน่าไซส์ไซส์ปีมั้งเนี่ยสองปีนะปีกว่า ว่าเจ็ดแปดเดือนเหรอ มันตัวใหญ่จังเลย Prairie Dog ไม่ได้มีเพียงแค่ด้านหน้าร้านที่โชว์นะครับ เนี่ยดูข้างในเพียบเลย แต่ว่าของต้องนำส่งจีนนะฮะ ชุดเนี่ยส่งจีนผมว่าเป็นร้อยตัว ก็ต้องรอชุดหน้านะฮะ แต่แม่ภาคว่าของเข้าแล้วนะ เดี๋ยวของเข้ามานะครับ น่าจะกักโรคกักอะไรอยู่ประมาณเนี้ยนะฮะ ชุดนี้ก็ส่งจีนไปหมดแล้ว เฮ้ย หา หาเหาหาเห็บ
น่ารักไหม
จะมีเซอร์วันไหมครับแมว แบบนี้ตัวเท่าไหร่ ต่อตัวใช่ไหมครับ อันนี้ตัวผู้
<laughs> หากันใหญ่เลย
อ๋อ
อันนี้จิงโจ้ใช่ไหมครับแม่พา
ใช่วาลาบี้
โอวาลาบี้เหรอ ราคาตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าตัวผู้ก็อยู่ประมาณหกหมื่นห้าเจ็ดหมื่น
หกหมื่นห้าเจ็ดหมื่นตัวผู้
ใช่ตัวเมียก็แพงแปดแปดเก้า
ตัวเมียแปดเก้าหมื่น อืม เห็นอยู่ข้างนอกตัวผอมๆนะครับ มันมีตัวข้างในตัวอ้วนๆแสดงว่าเขาอายุน้อยกว่า
จิงโจ้
ชูก้าเพียบเลย
นี่เรารับกลับด้วยนะคะ
อ๋อ อันนี้ของเราเหรอ
ใช่พี่นะคะเขากำลังเลือกให้เรา ใส่ตะกร้าให้ไปเนาะ
อืม
เขาเดินทางไกลๆเขาอาจจะกัดกล่องได้ ต้องใส่กรงหรือตะกร้า
อืม ใส่กล่องร้อนด้วยตะกร้ารูเยอะไง
ใช่ ระบายอากาศ
ระบายอากาศได้ดีกว่า วันนี้แม่พามีโคติเข้านะครับ มีหนึ่งตัวนะ ตัวผู้หก หกหมื่น ตัวเมียหกหมื่นห้านะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยโดนจองแล้ว ผมคิดว่าน่าจะไปจีนเหมือนกันนะ โคติตัวนี้ น่าจะไปที่เดียวกัน แล้วก็ อ่า ลิงมาโมเสสนะครับ ตัวผู้ สามหมื่นห้า ตัวเมียสี่หมื่นนะ ราคาร้านแม่พาตอนนี้นะครับ อันนี้ยังไม่โดนจองนะฮะ ท่านใดสนใจมาดูได้ <laughs> นอน แล้วก็ส่วน อ่า คาบิบาร่าเหลือหนึ่งตัวนะครับ เหลือหนึ่งตัวนี่คือเหลือโชว์นะ จริงๆแล้วก็ไปเหมือนกัน <laughs> เขาฝากไว้นะครับ น่าจะรอส่งพร้อมกัน สรุปก็คือที่โชว์เนี่ยโดนจองหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Prairie Dog คาบิ คาบิ อ่า คาบิบาร่า โคอาติ โดนจองหมดเลย
ค่ะ แต่ว่าถ้าสนใจก็คือออเดอร์มาได้เลยใช่
ออเดอร์ได้ของยังมีอยู่แม่พาบอก
ใช่ ก็คือจัดหา
คนเยอะมากเลย